สวัสดีค่ะ จะมานำเสนอการจัดการโลจิสติกส์สำหรับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ จังหวัดพะเยานะคะ จังหวัดพะเยานะคะ ตั้งอยู่ในภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยค่ะ เป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงด้านแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติค่ะ เช่น กว๊านพะเยา ผาขาม ถ้ำผาแดง น้ำตกหนองห้า ภูอานม้านะคะ รวมถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมค่ะ พื้นที่ศึกษาคือตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาค่ะ ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศจำนวนมากนะคะ แต่ก็ยังขาดการประชาสัมพันธ์และโครงสร้างพื้นฐานในการรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ การศึกษานี้นะคะจึงมุ่งวิเคราะห์ระบบโลจิสติกส์ของพื้นที่ค่ะ เพื่อพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวให้ตอบสนองต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ศึกษามุมมองของการจัดการโลจิสติกส์ด้านการไหลทางกายภาพ ศึกษามุมมองด้านการไหลของสารสนเทศ และสำรวจความคิดเห็นจาก สาม กลุ่ม ได้แก่นักท่องเที่ยว ชาวบ้านและผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ กลุ่มตัวอย่างและวิธีการวิจัยนะคะ การวิจัยนี้นะคะใช้ตัวอย่างรวม เก้าสิบ คน แบ่งเป็นนักท่องเที่ยว สามสิบ คน ชาวบ้านในพื้นที่ สามสิบ คน และผู้ที่เกี่ยวข้องอีก สามสิบ คนค่ะ ใช้แบบสอบถามความพึงพอใจเพื่อตรวจสอบความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการโลจิสติกส์ของการท่องเที่ยวค่ะ ต่อมานะคะคือข้อมูลถูกมานำมาวิเคราะห์ด้วยค่าเฉลี่ยร้อยละ เพื่อวัดระดับความพึงพอใจของแต่ละกลุ่มค่ะ
ผลวิจัยการไหลทางกายภาพ นักท่องเที่ยวและชาวบ้านพึงพอใจน้อย เนื่องจากต้องใช้รถส่วนตัวเดินทางเข้าไปยังแหล่งท่องเที่ยว บริการขนส่งและแพ็กเกจทัวร์มีน้อย ผู้ที่เกี่ยวข้อง พึงพอใจระดับปานกลางถึงระดับสูง เนื่องจากมองว่าสามารถใช้รถส่วนตัวเดินทางเข้าไปยังอำเภอหรือแหล่งท่องเที่ยวได้ ผลวิจัยการไหลของสารสนเทศ นักท่องเที่ยวและชาวบ้านพึงพอใจในระดับปานกลาง เพราะมองว่าข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยวนั้นยังไม่เพียงพอ เช่น เว็บไซต์ และป้ายบอกทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องพึงพอใจในระดับสูง เพราะคิดว่าข้อมูลที่ได้มานั้นเพียงพอแล้ว สรุปผลสำคัญ ระบบโลจิสติกส์ในตำบลร่มเย็นนั้นยังไม่เพียงพอพอ เนื่องจากยังขาดข้อมูลสำคัญ เช่น แหล่งท่องเที่ยวหรือว่าการเดินทาง ควรที่จะพัฒนาขึ้น เพื่อที่จะสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ข้อเสนอแนะนะคะ หนึ่ง ค่ะ ก็คือเพิ่มบริการขนส่งรถสาธารณะนะคะ หรือรถรับส่งนักท่องเที่ยวค่ะ สอง ค่ะ พัฒนาเว็บไซต์แผนที่หรือป้ายบอกทางนะคะ ให้เข้าถึงง่ายค่ะ สาม ค่ะ ส่งเสริมสินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ หรือสินค้า โอท็อป ค่ะ และกิจกรรมท้องถิ่นนะคะ เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ค่ะ สี่ ค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะ ผ่านสื่อออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียนะคะ ส่วนรูปภาพประกอบด้านข้างนะคะ ก็คือหมี่กรอบลำไยค่ะ เป็นสินค้า โอท็อป ค่ะ สรุปนะคะก็คือการจัดการโลจิสติกส์ค่ะสำหรับการท่องเที่ยวนะคะ ในตำบลร่มเย็นค่ะ ถือเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายค่ะ และความปลอดภัยแก่ผู้ที่มาเยือนนั่นเองค่ะ พร้อมทั้งสร้างรายได้นะคะ ให้แก่ชุมชนค่ะ การพัฒนาด้านนี้นะคะทำให้การท่องเที่ยวนะคะ เติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายเลยค่ะ
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ